สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน ในวันนี้เราจะพบกันในเรื่องข้อความเชื่อของคนคริสต์นะครับ คริสต์ในที่นี้คือคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับเพราะเห็นว่าศาสนาคริสต์เนี่ยแตกออกเป็นหลายนิกายแต่สำหรับศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงโรมนะครับก็เลยเรียกว่าโรมันนะครับโรมันคาทอลิกแปลว่าสากล ศาสนานี้นับถือได้ทุกเชื้อชาติทุกภาษานะครับรวมเรียกว่าศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกปัจจุบันที่กรุงโรมสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็เป็นพระประมุขนะครับ และเมื่อเราจะคุยกันถึงเรื่องข้อความเชื่อก็คือว่าใครสักคนหนึ่งที่อยากจะมาเป็นคนคริสต์เขาจะต้องเชื่ออะไรบ้างนะครับก็สรุปอยู่ในบทข้าพเจ้าเชื่อ บทข้าพเจ้าเชื่อบทนี้นะครับบางทีก็มีชื่อเรียกว่าบท สัญลักษณ์ของอัครสาวก เพราะว่าตั้งแต่ในศตวรรษแรกๆหลังจากพระเยซูเจ้าไถ่บาปมนุษย์นะครับการไถ่บาปมนุษย์เราจะพูดรวมกันว่าพระเยซูเจ้าทรงรับทนทรมาน สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน แล้วเสด็จกลับคืนพระชนมชีพเนี่ยครับรวมๆกันนะครับและพระองค์เสด็จสู่สวรรค์แล้วก็ส่งสาวก ออกไปเทศนาสั่งสอน เวลาอัครสาวกออกไปเทศนาสั่งสอนเนี่ย เขาจะสอนเรื่องข้อความเชื่อนะครับก็รวบรวมกันเพราะฉะนั้นบทนี้เราเรียกว่าบท ข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้านะครับข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้าเป็นประโยคแรกของบทบทนี้นะครับแต่ชื่ออะไรบ้างก็จะมีแตกแยกออกมานะครับ แต่ที่เราเรียกว่าบทสัญลักษณ์ของอัครสาวกก็เพราะว่าบทแสดงความเชื่อว่าคนคริสต์เชื่ออะไรเนี่ย มีมาตั้งแต่สมัยอัครสาวกแล้วนะครับ พอจะเท้าความประวัติสักเล็กน้อยนะครับบทนี้มีการ มาคุยกันนะครับแล้วก็บรรดาอัครสาวกก็สรุปว่าถ้าเราจะมาเป็นคริสตชนในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเราจะต้องมีข้อความเชื่อแบบนี้ แล้วเขาสรุปกันในพระศาสนาเนี่ย ไม่ไม่เลยศตวรรษที่สี่ไม่เลยศตวรรษที่สี่หมายความว่าพระเยซูเจ้ามาประสูติในโลกนี้ก็นับเป็นคศหนึ่งนะครับ ก่อนคศสี่ร้อย ในช่วงสี่ร้อยปีเนี่ย บทเนี่ยเขาสรุปเรียบร้อยแล้ว ใครจะมาเป็นคนคริสต์ต้องเชื่อถึงบทนี้นะครับเราเรียกว่าบทสัญลักษณ์อัครสาวกแล้วบทนี้มีว่ายังไงบ้างนะครับก็จะอ่านให้ฟังทั้งหมดรอบหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะแยกออกเป็นข้อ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 นะครับ ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ เนรมิตฟ้าดิน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทรงปฏิสนธิ เดชะพระจิตเจ้า ทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี ทรงรับทรมานสมัยปอนทิอัตปิลาตทรงถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนและทรงถูกฝังไว้ เสด็จสู่แดนมรณะ วันที่สามทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ แล้วจะเสด็จมาพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตเจ้าพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์สากล ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์ การอภัยบาปการกลับคืนชีพของร่างกายและชีวิตนิรันดร อาเมน คนคริสต์ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกจะท่องบทนี้ได้ขึ้นใจเลย โอ้โหเราจะเห็นว่ายาวเหมือนกันนะครับเชื่อถึงอะไรบ้างแต่ประโยคแรกก็บอกว่าข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงเนรมิตฟ้าดินนะครับและหลังจากนั้นก็มีเชื่อเชื่อต่างๆลูกหลานของคนคริสต์เขาไปโรงเรียนก็มีการเรียนคำสอนพระศาสนานะครับแล้วก็ก็จะท่องบทนี้ขึ้นใจเลย ข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้านะครับคราวนี้พ่อจะแตกออกมาเป็นข้อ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 นะครับนี่อ่านให้ฟังทั้งหมดแล้ว ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถจะแยกออกมาได้สิบสามข้อด้วยกันเราจะเริ่มข้อที่หนึ่งนะครับข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้า ในโลกนี้มีคนที่ไม่เชื่อถึงพระเจ้าตั้งเยอะแยะนะครับเราเรียกว่าอเทอิซึมก็คือลัทธิที่เขาไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า เขาเชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎธรรมชาติ แต่สำหรับคนคริสต์เราเชื่อถึงองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะฉะนั้น เธอจะมาเป็นคนคริสต์สิ่งแรกก็คือเธอเชื่อว่ามีพระเจ้าแล้ว ข้อที่สองพระเจ้าเนี่ยคนคริสต์เรียกว่าพระบิดา ผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงเนรมิตฟ้าดินนะครับพระเป็นเจ้าที่เราเชื่อถึงองค์เนี้ย โลกจักรวาลสรรพสิ่งทั้งมวลภูเขาทะเลแม่น้ำ พระเป็นเจ้าองค์นี้เป็นพระผู้สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างมนุษย์ให้เป็นสิ่งสร้างที่ประเสริฐที่สุด แล้วก็ตามความเชื่อของเรานะครับเวลาพระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกนี้บังเกิดเป็นมนุษย์สอนว่าให้เราเรียกพระองค์นี้ว่า บิดานะครับพระเยซูเจ้าทรงใช้คำว่าอับบา อับบาภาษายิวแปลว่าพ่อจ๋า ป้าป้าเพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องไปหาคำมาสรรหาพระเป็นเจ้ากับเราใกล้ชิดกันเป็นพ่อเป็นลูกเรียกพระว่าบิดา คนคริสต์ก็เลยมีบทสวดที่พระเยซูเจ้าสอนข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อข้อแรกเราเชื่อถึงพระเป็นเจ้านะครับข้อที่สอง พระบิดาทรงสรรพานุภาพ ภาษา ละตินใช้คำว่า omnipotent omnipotent แปลว่าทรงสรรพานุภาพทรงฤทธิ์ทุกประการนะครับแล้วก็ เมื่อทรงฤทธิ์ทุกประการก็ทรงสร้างสรรพสิ่ง เวลาพระเป็นเจ้าสร้างพระองค์ก็สร้างจากความว่างเปล่าไม่ต้องเอาอะไรมาสร้างเพียงแต่ตรัสจงมีความสว่าง จงมีแผ่นดิน จงมีพื้นน้ำ จงมีท้องฟ้าเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงสรรพานุภาพทรงเนรมิตฟ้าดินนะครับ ในพระคัมภีร์ของคนคริสต์ก็มีเล่าถึงการเนรมิตสร้าง นะครับพระเป็นเจ้าทรงสร้างโลกหกวัน แล้ววันที่เจ็ดพระองค์ทรงหยุดพักผ่อนนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าคนคริสต์มีวันอาทิตย์ถวายแด่พระเป็นเจ้านะครับ ส่วนวันสุดท้ายที่พระองค์ทรงสร้างคือ วันที่หกนั้นพระองค์ทรงสร้างสิ่งสร้างที่ประเสริฐที่สุดคือสร้างมนุษย์ มนุษย์ประเสริฐที่สุดเพราะมนุษย์มีวิญญาณสิ่งอื่นไม่มีวิญญาณ ในวิญญาณนี้เองมีอำเภอใจทำอะไรก็ได้ไม่ทำอะไรก็ได้แล้วพระเป็นเจ้าก็ส่งให้อำเภอใจแก่มนุษย์ เลือกพูดมาได้เลยว่าจะรักพระองค์หรือไม่รักพระองค์ นะครับแล้วมนุษย์คู่แรกก็คือ อาดัมและเอวาเนี่ยเขาเลือกพูดว่าไม่รักพระเจ้าโดยการทำบาปนะครับก็เลยเป็นต้นเหตุทำให้ระบบระเบียบการสร้างโลกจักรวาลทุกสิ่งทุกอย่างเสียหมดเลยชีวิตมนุษย์เมื่อไหร่ที่มนุษย์ทำบาปก็คือเอาพระเป็นเจ้าออกไปจากชีวิต เมื่อเอาพระเป็นเจ้าออกไปจากชีวิตระบบระเบียบในชีวิตก็เสียหายหมดเลย กลายเป็นทำตามใจตัวเอง แต่ทำตามใจตัวเองมนุษย์มีตั้งเยอะแยะทุกคนกฎระเบียบก็ไม่มีทุกอย่างก็เลย เสีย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 ระเบียบนะครับโลกจักรวาลทุกวันนี้ก็เลยมีคนอธิบายบอกว่าเนี่ยเราเจอภัยธรรมชาติน้ำท่วม พายุเฮอริเคน หลายลูกดินถล่มนะครับ ต่างเหล่านี้มันมาจากการที่เราทำบาปแล้วก็ระบบระเบียบที่พระเป็นเจ้าทรงวางไว้เสียหายหมดนะครับ เรามาถึงข้อที่สามที่เขาแยกออกมานะครับ ข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเยซู คริสต์เจ้าเอาละครับแสดงว่าข้อแรกเราบอกว่าเราเชื่อถึงพระเป็นเจ้าแต่ตอนนี้เขากำลังจะแยกออกมาว่าในพระเป็นเจ้านี้มีสามพระบุคคลนะครับก่อนจะไปถึงว่าเราเชื่อถึงพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยพ่อขออธิบายคำว่าพระสามพระบุคคลก่อนนะครับก็คือว่า เวลาเรามาถามบอกว่า พระของคนคริสต์มีกี่องค์นะครับคนคริสต์ก็จะตอบว่ามีหนึ่งเดียวแต่มีสามพระบุคคล คนที่ถามก็จะถามกลับมาบอกมันมันเป็นยังไงอ่ะจะหนึ่งก็หนึ่ง จะสามก็สาม เราก็จะต้องตอบว่าสิ่งเนี้ยไม่ไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะไปรู้จักพระธรรมชาติของพระเจ้าได้ ถ้าพระเจ้าไม่ทรงเผยให้เราเราก็ไม่รู้ว่าพระเป็นเจ้าทรงมีสามพระบุคคลแล้วใครเป็นคนเผยก็คือ พระบุตรพระเยซูเจ้าพระบุตรทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ทรงพระนามว่าพระเยซูเจ้าแล้วทรงสอนเราว่าพระเป็นเจ้ามีพระบิดา พระบุตรพระจิต เป็นหนึ่งเดียวกันเท่ากันเสมอกันไม่มีใครเกิดก่อนเกิดหลัง เพราะฉะนั้นบทข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงเนรมิตฟ้าดิน ข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้าอ่านะครับนี่เรามาถึงพระบุตรแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายจะมีข้าพเจ้าเชื่อถึงพระจิต ตอนนี้เรามาจบตรงที่หยุดอยู่ตรงที่พระบุตรนะครับ ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย โอ้โหเขาละเอียดนะครับเธอเชื่อถึงพระเยซูเป็นพระลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เป็นทั้งพระเป็นเจ้าแท้และมนุษย์แท้เธอต้องเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้าจึงมีประโยคนี้ด้วยนะครับ ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายยังต้องเรียกพระเยซูเจ้าว่าเป็นพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นในข้อความเชื่อข้อที่สามนี้ละเอียดมากเลยนะครับข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับ ข้อความเชื่อประการต่อมาที่เรามาเป็นคนคริสต์เราต้องเชื่อก็คือว่า พระเยซูเจ้าเนี่ยนะครับทรงปฏิสนธิ เดชะพระจิตเจ้าทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี พระบุตรเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาตั้งแต่สร้างโลกจักรวาลไม่มีใครเกิดก่อนเกิดหลัง แต่พอถึงเวลาที่เหมาะสม พระบิดาทรงให้พระบุตรลงมาบังเกิดปฏิสนธิแปลว่าเป็นตัวเป็นตนครั้งแรกในท้องแม่ ปฏิสนธิ แล้วปฏิสนธิไม่ใช่ตามธรรมชาติเนื้อหนังที่ผู้ชายผู้หญิงหลับนอนกัน ปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้านะครับ พระจิตเจ้าเดี๋ยวจะมีการบอกว่าข้าพเจ้าเชื่อถึงพระจิตแต่ตอนนี้ก็เอ่ยถึงบทบาทว่า พระเยซูเจ้าทรงปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางเนี่ย เดชะพระจิตเจ้านะครับพระบุคคลที่สามนะครับ ทีนี้เราเลยมาหยุดอยู่ตรงความเชื่อถึงพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเป็นเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายทรงปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้าทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี ข้อความเชื่อต่อมาก็เลยกลายเป็นความเชื่อของคนคริสต์นะครับที่เชื่อว่าแม่พระเนี่ยแม้ประสูติพระเยซูเจ้าก็ยังเป็นพรหมจารีอยู่ เพราะการปฏิสนธิเดชะพระจิต ไม่ใช่ประสูติจากการที่แต่งงานภาษามนุษย์ที่เราหลับนอนกัน เราจะมาเป็นคนคริสต์เราต้องเชื่อถึงเรื่องนี้เรื่องพระเยซูเจ้าปฏิสนธิ นะครับแล้วพระนางมารี เป็นพรหมจารีก็อยู่ในข้อสาม ข้อสี่นี้เรียบร้อยแล้วทรงปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้าทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี เพราะฉะนั้นเวลาเราไปอ่านภาษาอังกฤษ เรียกชื่อแม่พระแม่พระชื่อมารีอาออกเสียงแบบภาษาอังกฤษก็มารีนะครับ Blessed Mary Virgin เป็นพรหมจารีตลอด Ever Virgin Blessed Mary นะครับแม่พระผู้ปฏิสนธิ เป็นพรหมจรรย์ตลอดนิรันดร์ตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียกพระนางมารีพรหมจารีนะครับ Blessed Virgin Mary Virgin แปลว่าพรหมจารีนะครับ ต่อไปมาถึงข้อที่ห้านะครับ ทรงรับทรมานสมัยปอนทิอัตปีลาตทรงถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนและถูกฝังไว้นะครับวันนี้พ่อขอช่างกล้องเขาให้ ถ่ายทำพ่อเนี่ยติดไม้กางเขนข้างหลังสง่างามนะครับพอเราพูดถึงพระเยซูเจ้าว่าพระองค์ มาปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางมารีแล้ว ข้อต่อไปก็คือว่าพระองค์รับทนทรมานสมัยปอนทิอัตปีลาต ปอนทิอัตปีลาตนี่เป็นใคร ในยุคสมัยพระเยซูเจ้าที่พ่อบอกว่าคศหนึ่งนะครับปัจจุบันที่เราคุยกันอยู่เนี่ยคศสองพันยี่สิบห้าก็แปลว่าพระเยซูเจ้าประสูติมา สองพันยี่สิบห้า ปีแล้ว เวลาพระเยซูเจ้าประสูติมาคนในโลกก็นับเป็นคริสตศักราชที่หนึ่งนะครับ ในยุคสมัยนั้นอาณาจักรโรมันครองโลก เวลาเขาครองโลกเขาก็ส่งผู้ว่าราชการไปปกครอง ในยุคสมัยที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงกับไม้กางเขนเนี่ยตัวแทน จากกรุงโรมที่มาปกครองอาณาจักรยูดาห์ นะครับเขาชื่อปอนซิอัตปีลาต พูดเป็นภาษาอังกฤษก็ปอนซิอัตปอนซิปอนซิอัตไพเลตนะครับพวกอเมริกันก็ออกเสียงไพเลต เพราะฉะนั้น ปอนซิอัตปีลาตก็ออกเสียงแบบเราทำให้เป็นภาษาไทยซะนะครับนะปอนซิอัตปีลาต เขาต้องใส่ชื่อคนคนนี้ไว้เพื่อต้องการจะประกาศว่าเรื่องของพระเยซูเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับมีคนชื่อปอนซิอัตปิลาตเป็นผู้ว่าราชการจากกรุงโรมมาปกครองแคว้นยูเดีย แต่ทีนี้แคว้นยูเดีย นะครับแคว้นยูเดียเป็นแคว้นใหญ่มีเมืองหลวงชื่อเยรูซาเล็มนะเราจึงเข้าใจว่าโอปอนซิอัตปิลาต เป็นผู้ว่าราชการจากกรุงโรมมาปกครองแคว้นยูเดีย ในเวลานี้เรากำลังพูดถึงข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้านะครับ ปฏิสนธิทรงปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้าทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี รับทรมานสมัยปอนซิอัตปิลาตพระองค์ทรงถูกตรึงกางเขนนะครับรับทรมานในสมัยคนคนนี้ อย่างที่พ่อบอกนะครับบางคนมาถามพ่อบอกอ้าวคนคริสต์กำลังท่องบทข้าพเจ้าเชื่อแล้วอยู่ๆไปเอ่ยชื่อคนนี้ทำไมอ่ะปอนซิอัตปิลาต เขาเอ่ยชื่อเพื่อต้องการจะประกาศว่าเรื่องของพระเยซูเจ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์จริงๆไปค้นแล้วปรากฏว่ามีชื่อคนชื่อปอนซิอัตปิลาตเป็นผู้ว่าราชการจริงๆในยุคนั้นนะครับ ทรงรับทรมานสมัยปอนซิอัตปิลาต ทรงถูกตรึงกางเขน เราเชื่อว่าพระองค์ถูกตรึงกางเขน สิ้นพระชนและทรงถูกฝังไว้ บางคนบอกพระเยซูเจ้าอยู่บนกางเขนไม่ไม่ตาย ก็เลย มีชีวิตต่อมากลายเป็นว่าตำนานว่ากลับคืนชีพไม่ ข้อความเชื่อนี้เขาประกาศว่าพระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนนะครับต้องเชื่อว่าพระองค์สิ้นพระชน และถูกฝังไว้ ธรรมเนียมของชาวยิวเวลาเขาฝังเขาก็เอาผ้ามาห่อศพนะครับจะพันทางด้านขวางหรือจะพันทางด้านตามยาวก็สุดแท้แต่เท่าที่ผ้าป่านในสมัยนั้นจะยาวแค่ไหนนะครับ แล้วก็นำศพเนี่ย ไปไว้ในช่องหิน เจาะภูเขาเป็นโพรงนะครับเขาเรียกคูหาแล้วก็วางพระศพไว้คูหานี้ก็คงจะใหญ่ให้คนเดินเข้าไปได้วางพระศพนะครับตามนอน เพราะฉะนั้น พระเยซูเจ้าทรงถูกฝังไว้เราเชื่อว่าพระองค์ทรงถูกฝัง การฝังก็ไม่ใช่การฝังแบบ คนอเมริกันหรือว่าคนชาวยุโรปที่บางทีเอาดินกบ ของเขาเจาะหินนะครับแล้วก็เอาผ้าห่อศพวางศพเอาไว้ แม้เราเชื่อว่าพระเยซูเจ้า ทรงถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชน และทรงถูกฝังไว้นะครับ เราจะมาถึงข้อความเชื่อข้อที่หกแล้วนะครับ เสด็จสู่แดนมรณะ วันที่สามทรงกลับคืนชีพ จากบรรดาผู้ตายโอ้คนคริสต์ต้องเชื่อว่าเวลาพระเยซูเจ้าสิ้นพระชน แล้วถูกฝังไว้เนี่ยเป็นเวลาสามวันแล้วตลอดสามวันเนี่ยพระองค์เสด็จสู่แดนมรณะ คำว่าแดนมรณะแปลว่าอะไร คำว่าแดนมรณะเขาแปลมาจากภาษา ฮีบรูนะครับภาษากรีกภาษาในพระคัมภีร์ดั้งเดิมเพื่อจะประกาศว่า เวลามีคนตายไปแล้วเนี่ย เขา เขาไปอยู่ที่นั่น นะครับแต่ก่อนคำคำนี้ภาษาคริสต์ใช้คำว่าเสด็จลงใต้บาดาล เราเรียนวรรณกรรมนะครับชลวันชลวันเป็นจระเข้อยู่ใต้บาดาลใต้บาดาลแปลว่าน้ำน้ำลงไปเนี่ยลึกใต้น้ำเนี่ยยังมียังมีแผ่นดินบาดาลนะครับนะแม้บางทีปัจจุบันนี้เรายังเรียกว่าเราสูบน้ำขึ้นมาใช้น้ำบาดาลก็คือน้ำที่มันอยู่ใต้แผ่นดินนะครับสูบขึ้นมาใช้ ปัจจุบันนี้เราแปลคำคำนี้คำคำนี้ภาษา พระพระคัมภีร์ดั้งเดิมเรียกว่าเชโอลนะครับเป็นความเชื่อของคนยิวว่าเวลาเขาตายแล้วเนี่ยเขาไปอยู่กันที่นั่นทีนี้ พอพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนไถ่บาปมนุษย์และพระองค์กลับคืนชีพ พระองค์ไปช่วยคนเหล่านั้นให้ขึ้นไปสวรรค์เพราะว่า คนที่ตายก่อนพระเยซูเจ้าที่เป็นคนดีๆทั้งหลายเขาก็ยังไปสวรรค์ไม่ได้ เขาต้องรอพระเยซูเจ้ามาไถ่บาป นี่นะครับที่ก็ใส่คำว่าเสด็จสู่แดนมรณะนะครับก็เพื่อจะประกาศว่าพระเยซูเจ้าเสด็จไปตรงเนี้ย สถานที่เนี่ยที่คนดี ก่อนหน้าพระเยซูเจ้ามาบังเกิดไถ่บาปมนุษย์เนี่ยเขาตายแล้วก็ยังไปสวรรค์ไม่ได้ก็ต้องไปรวมกันอยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเสด็จสู่แดนมรณะไปทำไม ก็ไปช่วยเหลือคนเหล่านี้ ในพระคัมภีร์ของคนคริสต์อับราฮัมอิสอัคยาโคบกษัตริย์ดาวิด บรรดาประกาศกอิสยาห์ประกาศกเอลียาเป็นคนดีๆที่ ที่สิ้นใจไปก่อนยุคสมัยที่พระเยซูเจ้าจะเสด็จมาบังเกิดเขาไปรวมกันอยู่ที่นั่นนะครับพระเยซูเจ้าเสด็จสู่แดนมรณะนะครับ เสด็จสู่แดนมรณะ วันที่สาม ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายแล้วถูกฝังไว้สามวัน คนยิวก็นับวันก็นับตรงวันเลยครับพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์วันศุกร์วันเสาร์ วันอาทิตย์ปัสกาแต่เช้าตรู่พระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนพระชนมชีพเธออยากจะมาเป็นคนคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเธอต้องเชื่อว่าพระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนพระชนมชีพนะครับในวันอาทิตย์ปัสกา เมื่อเสด็จกลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตายแล้ว เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับเบื้องขวาพระเจ้านะครับพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระกลับไปยังที่ที่พระองค์ประทับอยู่ แต่ภาษาคนโบราณเสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวา คนโบราณเนี่ยพระมหากษัตริย์นั่งแล้วคนนั่งเบื้องขวาเนี่ยมียศเท่ากันนะมีมีฐานะเท่ากันเพราะฉะนั้นพระบิดาพระบุตรพระจิต เท่าเสมอกันการที่พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ก็เป็นการประกาศว่าเราเชื่อพระองค์กลับไปยังที่ที่พระองค์ทรงประทับอยู่แล้วเท่าเสมอพระบิดานะครับประทับเบื้องขวาพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพเวลาเรียกพระบิดาก็จะมีสร้อยต่อผู้ทรงสรรพานุภาพ omnipotence นะครับ แล้วจะเสด็จมาพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย อันนี้ก็เป็นข้อความเชื่อว่าวันหนึ่งนะก็กลุ่มคริสต์เชื่อว่าพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาในโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้มาในฐานะเป็นมนุษย์ที่เกิด ในถ้ำเลี้ยงสัตว์แบบวันคริสต์มาสแล้วนะครับพระองค์มาในฐานะพระมหากษัตริย์ และในฐานะพระผู้ตัดสินเป็นพระตุลาการตัดสินชั่วดีของมนุษย์เราจะต้องมายืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเยซูเจ้าพระองค์เป็นตุลาการตัดสิน ทั้งคนเป็นและคนตายเพราะในข้อความเชื่อนี้บอกว่า แล้วจะเสด็จมาพิพากษาผู้เป็นและผู้ตายประโยคนี้แปลว่าอะไรครับ ประโยคนี้แปลว่าเสด็จมาในวันที่พระองค์กลับมาเนี่ยมีบางคนยังไม่ตาย และคนที่ตายไปแล้วแต่ทั้งสองพวกจะมายืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเยซูเจ้าพระองค์จะตัดสินความดีความชั่วนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของเราว่าวันหนึ่งพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาในโลกนี้อีกครั้งหนึ่งในฐานะ พระตุลาการพระผู้ตัดสินทรงสิริรุ่งโรจน์นะครับ ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตเจ้าโอ้โหเรามาถึงข้อเก้านี่ก็มาถึงบุคคลที่สามแล้วนะครับเราเชื่อพระบิดาเชื่อถึงพระบุตรแล้วเรื่องเรื่องของพระบุตรพระเยซูเจ้ายาวเลยครับแต่นี่ ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตเจ้านะครับ ศาสนาคริสต์พระเป็นเจ้ามีพระบิดาพระบุตรพระจิตพอพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้วพระเยซูเจ้าส่งพระจิตมา อยู่ในชีวิตเราทุกคนอยู่ในโลกจักรวาลพระจิตขับเคลื่อนโลกให้ก้าวหน้า ประทานสติปัญญาความรู้วิทยาการการแยกแยะชั่วดีพละกำลังต่อสู้กับความชั่วร้ายนะครับเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตเจ้า พระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์สากล แล้วก็เชื่อในพระศาสนจักรพระศาสนจักรแปลว่าสถาบันที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งขึ้นมีพระสันตะปาปาทรงเป็นประมุข พระสังฆราชพระสงฆ์นักบวชชายหญิงมวลประชาสัตบุรุษรวมเป็นพระศาสนจักรนะครับเพราะฉะนั้น เราเชื่อถึงพระศาสนจักรที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งขึ้นพระเยซูเจ้าทรงมอบกุญแจสวรรค์ให้กับเปโตรอันนี้เป็นสำนวนพูดนะครับ เราเชื่อถึงพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ สากล พระศาสนจักรนี้ใครนับถือก็ได้ศาสนานี้ใครนับถือก็ได้นะครับบางทีเราเป็นคนไทยเราอาจจะเข้าใจผิดแล้วบอกอ๋อศาสนาคริสต์ศาสนาฝรั่ง ไม่นะครับศาสนานี้ใครนับถือก็ได้จีนเขมรลาวยวนนะครับยุโรปแอฟริกัน ก็นับถือได้หมดเพราะว่าเมื่อตอนเริ่มรายการพ่อบอกแล้วว่าคาทอลิกคาทอลิกแปลว่าสากลนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าพระศาสนจักรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์แปลว่า มีพระพรจากพระเป็นเจ้ามายังเราผ่านทางพระศาสนจักร สถาบันนี้ผ่านพิธีกรรมพิธีมิสซาผ่านการสวดภาวนาจากพระศาสนานี้นะครับเพราะฉะนั้นพระศาสนาจักรนี้ประสาทความศักดิ์สิทธิ์ได้ เราเชื่อว่าพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์สากลนะครับ ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์ ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็เชื่อว่าพระศาสนาจักรของเราเนี่ยมีสามโลก คนที่ตายไปแล้วอยู่บนสวรรค์เราเรียกเขาว่านักบุญ เขาสวดให้เราผู้ซึ่งมีชีวิตในโลกนี้ เราผู้ซึ่งมีชีวิตอยู่ในโลกนี้สวดให้กับพวกวิญญาณในไฟชำระคือมีพวกหนึ่งที่ ตายแล้วแต่ยังไปสวรรค์ไม่ได้ต้องไปใช้โทษบาปในไฟชำระ นักบุญสวดให้คนในโลก คนในโลกสวดให้วิญญาณในไฟชำระ คนในไฟชำระพ้นโทษแล้วไปสวรรค์เป็นนักบุญก็สวดให้เรานี่ความสัมพันธ์ของผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ก่อนศาสนาคริสต์ใช้ศัพท์คำเดียวเลยครับ สหพันธ์นักบุญ สหพันธ์คือเราเป็นหนึ่งเดียวกันคนที่ได้รับชัยชนะแล้วเราเรียกอย่างนี้ก็ได้อยู่บนสวรรค์ เราผู้ซึ่งอยู่ในโลกนะครับและอีกพวกหนึ่งที่อยู่ในไฟชำระ คนที่อยู่ในไฟชำระนี่ก็กลายเป็นคนที่น่าเห็นใจนะครับเพราะว่า หมดเวลาทำบุญหมดเวลาชดใช้โทษบาปก็ต้อง ไปชดใช้ จนกว่าจะจบ เราอยู่บนโลกนี้สวดภาวนาคำภาวนาของเราไปช่วยชดเชยบาปให้เขาได้ไปสวรรค์โดยเร็ววันนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์ศัพท์แต่ก่อนใช้คำว่าสหพันธ์นักบุญนะครับ ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่เราเชื่อเรื่องนี้เราเชื่อว่าพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ สากล มีความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์ การอภัยบาปคนคริสต์เชื่อถึงการอภัยบาปด้วยครับ ไปรับศีลอภัยบาปภาษาชาวบ้านบอกไปแก้บาปเพราะพระเยซูเจ้าทรงมอบอำนาจให้กับอัครสาวกทรงเป่าลมเหนือศีรษะเขาแล้วบอกจงรับพระจิตเจ้าเถิด ท่านจะอภัยบาปของผู้ใดบาปของผู้นั้นก็จะได้รับการอภัย ท่านไม่อภัยบาปของผู้ใดบาปของผู้นั้นก็ไม่ได้รับการอภัยพระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพและประทานสิ่งนี้ให้กับสาวกนะครับเพราะฉะนั้นข้อความเชื่อของเราก็คือ พระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์สากล ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์และยกบาปได้นี่นะครับสี่ข้อนะครับศักดิ์สิทธิ์ สากลนะครับมีความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์สหพันธบุญ สี่อภัยบาปได้ยกบาปได้นะครับแล้วข้อความเชื่อข้อสุดท้ายนะครับการกลับคืนชีพของร่างกายและชีวิตนิรันดรอาเมนแล้วคนคริสต์เชื่อถึงว่าวันหนึ่ง เราจะกลับคืนชีพ ร่างกายที่ฝังในสุสานจะกลับมามีชีวิตร่วมกับวิญญาณ น่าสนใจนะครับเวลานี้เราตายไปถ้าเราเป็นคนดีวิญญาณเราไปอยู่กับพระก็เอาร่างเราไปฝังในสุสาน แต่วันที่โลกนี้จบลงร่างกายกับวิญญาณจะมารวมกัน แล้วไปอยู่กับพระเป็นเจ้ามีเนื้อหนังมีร่างกายเพราะฉะนั้นข้อความเชื่อข้อสุดท้ายจึงบอกว่าข้าพเจ้าเชื่อถึงเรื่องการกลับคืนชีพของร่างกาย บางคนก็มาบอกพ่อบอกว่าโอ้ผมตายอายุ เก้าสิบฟันไม่มีแล้ว ผิวหนังเหี่ยวย่น แล้วก็หูก็ไม่ดีตาก็ไม่ดีแล้วจะกลับคืนชีพมาทำไม ไม่ครับความเชื่อของคนคริสต์เชื่อว่าในวันที่เรากลับคืนชีพนั้นนะเราจะกลับมาในสภาพที่ร่างกายหนุ่มที่สุดแข็งแรงที่สุดสวยที่สุดหล่อที่สุดสุขภาพดีที่สุดแล้วไปอยู่กับพระเป็นเจ้าตลอดนิรันดร เพราะฉะนั้นเราเชื่อถึงการกลับคืนชีพของร่างกาย และชีวิตนิรันดรไปอยู่กับพระไม่จบสิ้น นะครับนิรันดร อาเมน อาเมนในศาสนาคริสต์แปลว่าสาธุนะครับเหมือนคนพุทธนะครับเวลาพระเทศจบก็สาธุนะครับแล้วสาธุแปลว่าอะไรครับ สาธุแปลว่า ขอให้เป็นไปดังนั้นนะครับเพราะฉะนั้นศาสนาคริสต์ก็มีคำจบแบบสาธุเหมือนกันแต่เป็นคำว่าอาเมนนะครับพ่อก็ขอพี่น้องได้ ดีใจนะครับเราได้เจอกันแล้วเราได้เข้าใจแล้วว่า คนคริสต์เนี่ยเขามีความเชื่อแบบนี้ใครจะมาเป็นคนคริสต์ก็จะต้อง มาพิจารณานะครับข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าพระบิดาทรงสรรพานุภาพทรงเนรมิตฟ้าดิน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทรงปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้าทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี ทรงรับทรมานสมัยปอนติอัตปิลาต ทรงถูกฝังไว้นะครับเสด็จสู่แดนมรณาวันที่สามทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระเป็นเจ้าพระบิดาทรงสรรพานุภาพและจะเสด็จกลับมาพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย ข้าพเจ้าเชื่อถึงพระจิตพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์สากลความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์การอภัยบาปการกลับคืนชีพของร่างกายและชีวิตนิรันดร อาเมน สวัสดีครับ